สวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านครับวันนี้เราจะไปทำการไล่ตรวจเช็ควงจรไฟแล้วก็ทำการต่อคืนสภาพของเวฟ100คันนี้นะครับเพราะว่าเวฟ100คันนี้ได้แปลงข้ามสายพันธุ์มานะครับคำว่าแปลงข้ามสายพันธุ์ก็คือการแปลงจากวงจร AC นะครับเป็นวงจร DC นะครับพี่น้อง FC นะก็คือเขาแปลงใส่กล่อง CDI ของเวฟ125 มานั่นเองนะครับวันนี้เราก็จะมาเริ่มทำการคืนสภาพนะครับพี่น้อง FC นะ เพราะว่ามัดไฟเขาเพิ่งเปลี่ยนมาใหม่นะครับพี่น้อง FC เป็นของใหม่นะอ้าวทีนี้เราก็จะมาทำการเช็ค pressure coil ก่อนนะครับเรามาดูกันนะครับว่าชุดมัดไฟเทียมนะครับค่า pressure coil อยู่ที่เท่าไหร่กันเอ่ยนะครับทุกท่านเดี๋ยวเรามาดูกันนะ แค่จิ้มลงไปก็เห็นแล้ว153แล้วนะเมื่อกี้นะครับพี่น้องนะก็น่าจะโอเคอยู่นะครับสำหรับค่า pressure coil นะครับประมาณนี้นะครับ 150.8 นะครับทุกท่านก็เอาเป็นว่านะครับถ้า150ขึ้นไปนะครับขาดเกินนิดหน่อยนะครับก็ถือว่าโอเคก็แล้วกันนะครับสำหรับค่า pressure coil นะอันนี้เราวัด pressure coil ได้แล้วนะครับลำดับต่อไปก็จะเป็นการวัดสายกาวนะครับว่าสายกาวมันต่อลงโครงสร้างหรือว่าต่อลงตัวถังไหมนะครับโดยการวัดความต่อเนื่องด้วยเสียงนะครับทุกท่านนะอันนี้เราไล่จิ้มไล่เช็คหานะครับว่ามันมีสายกาวขาดหรือเปล่านะครับบางทีสายกาวขาดไฟก็ไม่มาเหมือนกันเด้อนะครับวันนี้เราเช็คสายเขียวกับตัวถังนะครับทุกท่านนะ เมื่อเราทำการไล่ตรวจเช็คสายเขียวกับตัวถังเป็นที่เรียบร้อยนะครับทุกท่านนะ ในลำดับต่อไปนะครับก็จะเป็นการตรวจเช็คสายดำแดงตรงนี้สายดำแดงนะครับเป็นสายไฟ AC กระแสสลับที่มาจากคอยสตาร์ท จะไปกล่อง CDI โดยการสตาร์ทแล้วก็เขี่ยกับตัวโครงสร้างแบบนี้นะครับพี่น้อง FC อันนี้ให้พี่น้องดูสีประกายไฟเอานะครับแต่ในเคสนี้ผมเชื่อว่าพี่น้องมองไม่เห็นหรอกเพราะว่ามันเป็นกลางวันแต่ผมนะสามารถมองเห็นได้นะครับทุกท่านนะกล้องกับสายตามันไม่เหมือนกันนะครับทีนี้นะครับการที่เราจะแปลงคืนสภาพนะครับตรงนี้เป็นขั้วไฟท้ายที่เขาเอามาทำเป็นขั้วกล่อง CDI นะครับตอนนี้เขาต่อมาแบบนี้ก็คือต่อไม่ถูกละ นะครับต่อไม่ถูกเราต้องมานับหนึ่งใหม่นะครับโดยจะมีวิธีการต่อนะครับแจ็คสายไฟนะครับสายไหนเข้าตรงไหนนะครับของกล่อง CDI ในตระกูลโนวาในตระกูลเวฟ100ดีม100นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเพราะว่ามันกลับด้านกันนะครับอยู่ตอนนี้นะครับมันกลับด้านกันนะเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้พี่น้อง FC ได้ดูกัน
ไฟกล่อง CDI Honda Wave แล้วก็ Nova ฝั่งนี้ตัวนี้จะเป็นสายกาว สายดับเครื่อง หรือว่าขาวดำ ตัวนี้เป็นดำแดงหรือว่าคอยสตาร์ท ฝั่งนี้ตรงนี้ก็จะเป็นสาย pressure coil ตรงนี้จะเป็นสายเหลืองดำออกไปคอยหัวเทียนนั่นเองมีอยู่แค่นี้ต้องต่อใหม่ทั้งหมดเลย
ครับหลังจากที่เรารู้ตำแหน่งของสายไฟที่จะไปเข้าแจ็คกล่อง CDI แล้วทีนี้เราก็มาเริ่มทำการไล่ตัดสายไฟหลายๆส่วนออกนะครับทุกท่านนะเพราะว่าสายไฟหลายๆส่วนนี้มีผลทำให้กล่อง CDI ช็อตเสียหายนะครับเพราะว่ากล่องเดิมมันช็อตเสียหายทั้ง2กล่องเลยนะครับตรงนี้สายกาวต่อเพิ่มมาสายบวกต่อเพิ่มมาสายจากสวิตช์กุญแจ วิ่งไปที่กล่อง CDI นะครับโอ้ยวุ่นวายกันเลยเพราะว่าเขาแปลงกล่องมานะครับทุกท่านอันนี้เราก็ต้องทำการแกะออกวายสายไฟออกทั้งหมดเลยเพราะว่าสายไฟนะครับมีร่องรอยของการไล่ตรวจเช็คมีการเอาคัตเตอร์ไปจิ้มไปตัดเพื่อที่จะเอามิเตอร์นะครับหรือว่าเอาสายไฟไปวัดว่าไฟมาไม่มานะครับถลอกไปหมดเลยนะครับถ้าหากว่าเราไม่แกะออกเราไม่เช็คเนี่ยนะครับไฟมันช็อตกันนะครับรถมันอาจจะติดติดดับดับหรือว่า มันอาจจะช็อตแล้วทำให้กล่อง CDI ของเราเสียหายก็เป็นไปได้ดังนั้นเราจะตัดสายที่ไม่เกี่ยวข้องสายที่เพิ่มเติมเข้ามาตัดออกทั้งหมดเลยนะครับอันนี้น่าจะเป็นสายจากสวิตช์กุญแจไปที่กล่อง CDI นะครับเวลาเปิดสวิตช์กุญแจไฟไปเลี้ยงกล่อง CDI เวฟ125นะครับเวลาปิดสวิตช์กุญแจก็ตัดไฟเครื่องก็จะดับนั่นเองนะครับอันนี้เราจะทำการแกะรื้อออกทั้งหมดเลยนะครับทีนี้นะครับเมื่อเราแกะฝั่งโน้นออกทั้งหมดแล้วมันก็เหลือสายไฟอยู่ตรงนี้2สายเพราะว่าสายอื่นเราได้ต่อไปหมดแล้วสายกาวเราต่อแล้ว นะครับ pusher เราต่อแล้วคอยล์สตาร์ทเราต่อแล้วมันก็เหลือเพียงแค่สายดับเครื่องนะครับกับสายคอยล์หัวเทียนนะครับก่อนที่เราจะไปทำการต่อสายคอยล์หัวเทียนเส้นนี้นะครับเส้นสีเหลืองดำนะครับเราก็ทำการวัดความต่อเนื่องกันก่อนนะว่าสายไฟมันต่อเนื่องไหม เดี๋ยวทีนี้สายดับเครื่องก็เช่นกันครับสายดับเครื่องนะครับมันขาดตรงกลางหรือเปล่านะครับเราก็ต้องทำการตรวจเช็ควัดต้นทางปลายทาง นะสายขาวดำก็เป็นสายดับเครื่องนะเหลืองดำก็เป็นสายออกไปคอยหัวเทียนนะครับทุกท่านนะ ทีนี้เมื่อเราเช็คทั้งหมดแล้วนะครับสายมันมาถึงสวิตช์กุญแจนะขาวดำแต่ทีนี้ปัญหาที่มันเกิดขึ้นนะครับก็คือสายขาวดำเมื่อเราเปิดสวิตช์มันจะไม่เชื่อมต่อกันนะครับกับสายสีเขียวนะครับขาวดำกับเขียวนะครับเมื่อเปิดสวิตช์แล้วมันจะไม่เชื่อมต่อถึงกันแต่เมื่อไรก็ตามที่เราปิดสวิตช์มันจะต้องเชื่อมต่อถึงกันเป็นการดับเครื่องนั่นเองนะครับแต่ตอนนี้เท่าที่ผมได้ทำการตรวจเช็คนะครับก็คือปิดสวิตช์กุญแจแล้วเขียว กับขาวดำไม่ต่อเนื่องถึงกันนั่นหมายความว่าชุดสวิตช์กุญแจชุดนี้มีปัญหาแล้วล่ะนะครับแบบนี้ติดเครื่องได้แต่ดับเครื่องไม่ได้นะครับพี่น้อง FC นะรถมันต้องดับเครื่องได้นะครับถ้าดับไม่ได้นี่เวลารถมันเกิดอาการคันเร่งค้าง over ลง overrun อะไรพวกนี้นะครับถ้าเราดับเครื่องไม่ได้มันจะเป็นปัญหานะครับทุกท่านนะเอาละนะครับเมื่อเราทำการต่อกล่อง CDI เข้าไปนะครับวางวงจรเป็นวงจร AC ตามแบบฉบับตามเดิมของตัวรถนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่ารถจะสตาร์ทติดไหมจากการที่ ผ่านมือช่างหลายๆมือนะครับผ่านมาแล้วยังสตาร์ทไม่ติดนะครับแต่มาอยู่ที่เราชั่วโมงเดียวรถจะติดไหมเรามาฟังเสียงกันนะครับทุกท่านนะ ครับทุกท่านรถติดได้แต่ก็ถือว่าเงียบพอสมควรแต่ก็ยังมีเสียงบางอย่างนะครับวิ่งเบียดกันหรือว่ากระแทกกันคล้ายๆกับล้อแม่เหล็กจานไฟวิ่งเบียดกับอะไรสักอย่างวิ่งเบียดกับพัชคอยนี่แหละนะครับพี่น้อง FC มันมีเสียงดังอยู่ฟังดีๆนะครับ ก็อย่างที่ทุกท่านได้เห็นได้ยินได้ฟังนั่นแหละนะครับพี่น้อง FC นะมันมีเสียงจริงๆนะครับแต่ตอนนี้ก็มองดูว่าเครื่องยนต์มันจะเงียบนะครับใน EP นี้มันเงียบนะครับแต่เดี๋ยวเราก็ต้องดูยาวๆกันไปนะครับว่ารถคันนี้นะครับผ่านมือช่างมาหลายมือไม่รู้ว่าช่างอาจจะประกอบอะไรผิดมาบ้างนะครับแต่ที่แน่ๆผมว่ามันดังอยู่ในห้องล้อแม่เหล็กจานไฟนะครับมันมีเสียงคล้ายๆกับแม่เหล็กวิ่งเบียดกันกับพัชเชอร์นะครับเดี๋ยวเราจะต้องทำการถอดออกมาตรวจเช็คในคลิปหน้ามันจะเป็นอย่างที่ผมพูดผมคิดไว้หรือเปล่านะครับก็เอาไว้พบกัน EP หน้าครับ EP นี้เอาแค่รถสตาร์ทติดได้แล้วก็โอเคแล้วล่ะนะครับพี่น้อง FC สวัสดีครับ